สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้เฮาออกมาที่ สวนผักเฮานะครับผม สวนผักจมย่อมครับผมมื้อนี้ ว่าสิมารดน้ำผักจักหน่อยนะครับ นี่ครับ รดน้ำผัก ยามมื้อเช้านะครับผม นี่ครับเฮามารดน้ำผักจักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับผมเพื่อนๆมา เดี๋ยวไป ตักน้ำก่อนครับผม รดน้ำ ผักจักหน่อยก่อนนะครับ นี่ครับผมเฮา รดน้ำให้เขาจักหน่อยกันครับให้ชุ่มเลยครับ เริ่มฮ้อนแล้วเนาะครับ เริ่มสิฮ้อนแล้วรดน้ำให้กับเขาก่อน รดน้ำให้กับ ผักคะน้าเฮาเนาะครับ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเขายามมื้อเช้าครับ รดน้ำ ผักคะน้าครับ อีกจักน้อยเนาะครับผม ดีแน่มื้อวานเนี่ยครับ ดีแน่ว่างมื้อวานเนาะครับ มีฝนตก พอเฮาได้ สำบายแน่มื้อหนึ่งนะครับผม บ่ต้องรดน้ำผักเนาะครับ บัดนี้ก็ เริ่มสิกลับมาฮ้อนแล้วเนาะครับบัดนี้ มื้อหนึ่งฝนตกกะสิไคแน่อยู่ครับ เพราะว่าเฮา บ่ได้ออกมารดน้ำผัก มื้อนี้เฮาก็ต้องมารดน้ำผักให้กับเขา เหมือนเดิมครับบัด เอาอีกจักบัวนะครับ รดน้ำให้ เขาอีกจักบัวนะครับเพื่อนๆแดดฮ้อนครับ แดดฮ้อนแห้งๆครับช่วงนี้ แดดฮ้อนแห้งอีหลีครับ เบิ่งแล้วนะครับ น่าจะเบิดหนาวแล้วล่ะครับผมว่า นี่ครับผมเพื่อนๆ มื้อนี้นะครับออกมารดน้ำผักเนาะครับ ยามมื้อเช้า ดีแน่น้อยหนึ่งเนาะครับ มื้อวานนี่เฮา งดรดน้ำให้ผักเนาะครับผม เพราะว่าฝนตกครับผม อันนี้เฮาก็สำบายเนาะครับ ถ้ามื้อใดมีฝนตกเฮาก็ บ่ต้องออกมารดน้ำผักเฮาก็ เฮ็ดอย่างอื่นไปเนาะครับ งดการรดน้ำผักถ้ามีฝนตก มื้อนี้เฮาก็มารดน้ำให้เขาคือเก่าล่ะครับ เบี้ยผักน้อยเฮาก็กำลัง ขึ้นมากำลังงามแน่แล้วครับผม ด้านนี้เฮาออกมาย้ายเพิ่มเนาะครับนี่ 2-3 มื้อเนาะครับนี่ ย้ายเพิ่ม ย้ายเพิ่มออกมา จักหน่อยให้เขาได้ แผ่ขยายออกมา เพราะว่าสิบ่แออัดกันเนาะครับ รดน้ำให้กับผักคะน้าเฮาครับผม ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม มื้อนี้ออกมา รดน้ำผักยามมื้อเช้า เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิ พอเก็บกินแล้วล่ะครับนี่ เบี้ยน้อยจั่งซี้เนาะครับ อีกจักหน่อยก็สิพอเก็บกินแล้วเนาะครับบัดนี้ อากาศยามมื้อเช้าก็ แดดออกแล้วครับนี่ มื้อนี้นี่ บ่เย็นครับ เริ่มเบิดหนาวแล้วครับบัดนี้ บัดนี้ก็สิมีแต่หน้าร้อนแล้วครับบัดนี้ พอฮอดหน้าร้อนเนาะครับ เดี๋ยวเฮาสิหาอิหยังมาปลูกดีเนาะครับผม เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนครับ ว่าสิหาอิหยังมาปลูกดี ในช่วงหน้าร้อนเนาะครับ แต่ตอนนี้เนาะครับ รดน้ำผักไปก่อน พอได้อยู่ได้กินเนาะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยครับผม มื้อนี้ออกมารดน้ำผักหลังมื้อฝนตกเนาะครับผม เพราะว่าเฮาได้ พักแหน่มื้อหนึ่งเนาะครับผม มื้อที่มีฝนตก <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้นำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ออกมารดน้ำผักเนาะครับผม ผักคะน้าเนาะครับ ขอบคุณครับ